ให้ทั่วอะไรเงี้ยนะครับ เป็นเป็นรายละเอียดนะฮะเป็นดีเทลของของความศรัทธาและของวิถีปฏิบัติที่มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างความเชื่อและก็การใช้ชีวิต นะการถือศีลอด นะครับการถือศีลอดเนี่ยมันจะมีเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะมีเขาเรียกการนับปฏิทินแบบศาสนาอิสลามเขาจะนับปฏิทินมันเหมือนกับการนับปฏิทินแบบแบบไทยเขาเรียกว่านับปฏิทินแบบจันทรคติใช่ไหมเดือนสิบสองเดือนแปดเดือนอะไรเงี้ยนะฮะ ของเขาเนี่ยก็นับปฏิทินแบบอิสลามมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งหรือเดือนหนึ่งที่ต้องถือศีลอด นะเราเรียกว่าเดือนเก้าของฮิจเราะห์ศักราชการนับแบบอิสลามเนี่ยเรียกว่านับแบบฮิจเราะห์ศักราช นะครับ ศีลอดก็คือ ห้ามห้ามการกินดื่มและก็การมีเพศสัมพันธ์รักษาอวัยวะทั้งส่วนนี้ให้พ้นจากการทำชั่วทั้งหมดเลย นะตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรพระอาทิตย์ขึ้น นะฮะจนถึงพระอาทิตย์ตก คือ กินอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยทำทุกอย่างให้เรียบร้อยพอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บห้าม นะดื่มกินแล้วก็เพศสัมพันธ์ไม่มี นะฮะหนึ่งเดือนเต็ม นะฮะเป้าหมายของเขาเนี่ยมันมีวิธีอธิบายก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นแค่การอด ตามข้อปฏิบัติทางศาสนาที่ ตรงไปตรงมาเท่านั้นนะแต่มันมีนัยยะมีความหมายก็คือว่าฝึกฝึกความอดทน ฝึกเรียนรู้ความทุกข์ยาก นะฮะเวลาเราทุกข์หรือยากหรือเวลาคนที่เขาทุกข์เข็ญเนี่ยเขาอดอยากเนี่ยแล้วเราเรามาลองฝึกแบบนี้มันจะทำให้เห็นบรรยากาศหรือทำให้เห็นการเข้าอกเข้าใจมากขึ้นเป็นการฝึกสำรวมตัวเรานะครับ นะฝึกฝนทางด้านร่างกายและจิตใจให้มีความหนักแน่นอดทน ให้ทุกคนได้รู้จักรสชาติของความหิวโหยนะจะได้เห็นอกเห็นใจคนจนแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะเคยลองไหมในนี้มีใครเป็นมุสลิมไหม มีไหมครับ ลองดูไหม พระอาทิตย์ขึ้น นะแล้วก็อด จนพระอาทิตย์ตกแล้วก็ค่อยกิน นะครับ พิธีบริจาคซะกาตนะแต่นี้ก็จะต้องทำรอบปีทำหนึ่งครั้งเหมือนกันเป็นพิธีกรรมเหมือนกันก็คือการบริจาคให้กับคนอื่น นะครับเวลาบริจาคเนี่ยไม่ได้แปลว่าชาวมุสลิมทุกคนบริจาคนะเขาก็จะกำหนดคนที่มีฐานะคนที่มีรายได้ประมาณเท่านี้นะจะต้องเอามาบริจาคเพื่อไปช่วยคนจนคนมุสลิมที่จน นะฮะการจ่ายทานบังคับจากผู้ที่มีทรัพย์สินครบรอบหนึ่งปี นะฮะ แก่คนที่มีสิทธิ์รับบริจาคคือก็จะมีเกณฑ์ในการกำหนดนะครับว่าเช่นมีความยากจนมีความศรัทธามีการปฏิบัติดีละหมาดอะไรต่างๆเป็นชาวมุสลิมที่ดีโอเคเงื่อนไขครบนี่คือคนที่ควรได้รับ การบริจาคนะครับไม่ใช่บริจาคนึกอยากให้จะให้เขาก็มีกฎเกณฑ์เช่นถ้าเป็นสังคมมุสลิมใช่ไหมเป็นชุมชนเขาเนี่ยเขาก็จะรู้จักกันและกันมีโต๊ะอิหม่ามมีลำดับชั้นมีอำนาจการปกครองนะเขาก็จะดูแลควบคุมกันภายในชุมชนนะใครเขาเขาก็จะรู้ว่าชุมชนครอบครัวไหนเนี่ยทุกข์ยากลำบากควรได้รับการบริจาคใครร่ำรวยเขาก็จะเสียสละให้นะฮะเป็นวิธีซักกาตก็คือในความหมายนี้ก็แปลว่าชาวมุสลิมก็คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยกันและกัน นะครับถึงจะร่ำรวยขนาดไหนก็ไม่ได้กดขี่คนอื่นก็ยังแบ่งปันให้กับคนอื่น นะฮะ นะเพื่อให้ทรัพย์สินที่หามาได้มีอยู่ ให้มันเป็นไปในทางสุจริตนั่นเองคือการช่วยคนอื่นนะเป็นการขัดเกลาจิตใจลดความตระหนี่ของผู้ที่ให้เองด้วยเป็นการเตือนสอนให้มนุษย์ว่าอย่าตกเป็นทาสของเงินหรือวัตถุด้วยเหมือนกันนะเป็นการให้ตระหนักว่าทรัพย์สินต่างๆที่ได้มานั้นเป็นแค่ของฝากเป็นที่อะไรครับเป็นเป็นของฝากจากพระอัลเลาะห์เท่านั้นมนุษย์เพียงแค่รักษาและใช้จ่ายเดี๋ยวเราก็ตายไปนะครับ และพิธีนี้เป็นพิธีที่สำคัญและยิ่งใหญ่พิธีฮัจญ์ นะฮะเมกะซาอุ ใช่ไหมฮะเป็นพิธีที่เขาเชื่อว่ามันเป็นดินแดนของพระเจ้าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ไปคนมุสลิมทั่วโลกก็จะแห่แหนไปเหมือนกับชาวพุทธไปสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยที่อินเดียอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาเขาเมืองเมกะนะครับ เดินทางไปประกอบศาสนกิจที่เมืองเมกะซาอุนะฮะประมาณวันเดือนสิบสองของฮิจเราะห์ศักราชนะครับเดินทางมันหมายถึงการเดินทางเป็นจุดหมายอันหนึ่ง นะฮะออกเดินทางไปเพื่อหาพระเจ้าหรือประกอบพิธีฮัจญ์คือ ชาวมุสลิมเนี่ยชีวิตหนึ่ง ต้องไปให้ได้เป็นสิ่งปรารถนาเป็นเขาเรียกว่าการไปได้เนี่ยคือสวรรค์คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของของเขาของชีวิตละ นะถ้าได้ไปถ้าได้ไปหลายครั้งนั่นคือแสดงว่าคุณมีถ้ามองในแง่พุทธก็คือบุญเยอะนะฮะก็คืออ่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ถ้าไปได้หลายครั้งแต่ว่าถ้าไปได้ครั้งหนึ่งขอให้ได้ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ เน้นเรื่องศรัทธา มากกว่าศาสนาคริสต์และฮินดูก็คืออย่างที่พูดมาจะเห็นบรรยากาศใช่ไหมครับว่ามีพระเจ้าองค์เดียวไม่มีสัญลักษณ์อื่นใดเลยนะก็คือเรียกร้องศรัทธาอย่างเข้มข้น นะฮะศาสนาอิสลามไม่สู้ไม่สู้จะมีการตีความคัมภีร์อะไรต่างๆคือถกเถียงวิเคราะห์อะไรมากมายคือคุณต้องเรียกร้องคือถวิลหาความศรัทธาและเชื่อว่าพระองค์มีจริงแล้วปฏิบัติไปละหมาดไป ห้ามนั่นห้ามนี่ก็ต้องประพฤติปฏิบัติไปอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งถ้าไม่ในแง่หนึ่งก็มองได้ว่าศาสนาของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นกับสังคมมากเหมือนเป็นกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตเขาเลย นะครับ นะครับประเด็นสุดท้ายนะผมอยากจะฝากไว้หลังจากพูดมาทั้งสี่ศาสนาแล้วนะครับจิตวิญญาณในโลกปัจจุบันเนี่ย โลกปัจจุบันเราเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้จิตวิญญาณของแต่ละเราเรามองสวนดอกไม้หนึ่งสวนเนี่ยนะครับมันมีสี่สีหรือว่ามันมีมากกว่ากว่าสี่สีเนี่ยนะครับแต่มันประดับประดากันแล้วในท้ายสุดสวนนั้นมันสวยงาม ผมอยากให้มองความเชื่อทางศาสนาแบบนั้นเหมือนกันนะจิตวิญญาณของคน ที่มันเป็นศาสนาที่เขาเชื่ออยู่แล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบนั้นใช่ไหมครับเราไม่ควรที่จะไปมองว่ามันเป็นความแตกต่างแล้วมีการยก ความต่างเป็นเขาเป็นเราขึ้นมาว่านี่คือตัวเรานั่นคือตัวเขา ของเรามันดีกว่าของเรามันเหนือกว่าไม่ควรจะเป็นแบบนั้นมันจะทำให้เกิดการดูถูกเกิดการกดทับนะเกิดความเป็นอื่นความเป็นอื่นที่มึงไม่ใช่กูกูต่างจากมึงแล้วเราก็นำมาเป็นประเด็นความขัดแย้งกัน นะครับ แล้วหลายครั้งเนี่ยความขัดแย้งทางศาสนาที่นำมานำนำเอาเป็นพลังในการต่อสู้หรือสร้างความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นอิทธิพลมหาศาลเรา เคยมีสงครามศาสนาเราเคยมีความละเอียดอ่อนทางศาสนาที่เกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้วมันเป็นความ รุนแรงและ สูญเสียอย่างมหาศาลเนี่ยนะครับมันก็เคยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกมองดอกไม้ที่มันมีหลายสีนั่นก็คือความสวยงามมันคือความแตกต่างเราจะไปบอกว่าให้แม่งกินตะเกียบเนี่ย สกปรกเลวทรามมันต้อง ช้อนส้อมสิวะ ใช่ไหมฮะ กินมือโซ้ย ไม่มีอารยธรรมไม่มีวัฒนธรรมกินปลาดิบกินปลาร้าคนตะวันตกมองเรานะโอ้ยแดกปลาเน่าอ่ะอะไรเงี้ย มึงแดกเข้าไปได้ยังไงปลาเน่ากินเข้าไปโอ้ยอะไรเงี้ยนะฮะ อย่างคืออันนี้เป็นเรื่องมองกดทับแล้วเรื่องมีวัฒนธรรมไม่มีวัฒนธรรมเจริญไม่เจริญเห็นไหมมันมีการกดทับมันมีความเป็นอื่น นะฮะมีความเป็นอื่นในลักษณะที่ ดีกว่าสูงกว่าต่ำชั่วต่ำช้าชั่วอะไรต่างๆว่ากันไปมากกว่ากันอะไรเงี้ยนะฮะแต่อยากให้มองว่ามันคือความแตกต่างมันคือมันคือความแตกต่างของบริบท บริบทของสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมคนอีสานมันมีบริบทแวดล้อมแบบเนี้ย ใช่ไหมฮะมันมีความแห้งแล้งความกันดารตามฤดูกาลมันมีช่วงแล้งมันมีช่วงฝนมันมีช่วงหลายๆช่วงเนี่ยนะฮะมันต้องมีการกักกักเก็บใช่ไหมฮะหน้าแล้งน้ำก็เหือดแห้งไม่มีปลาก็ต้องเก็บปลาไว้กินวิธีถนอมอาหารที่ดีที่สุดก็คือเอาไปใส่ไหแล้วใส่เกลืออะไรต่างๆหมักมันไว้นะครับพอถึงหน้าแล้งไม่มีปุ๊บเราก็จกมันมากินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ามันมันมันเป็นลักษณะของบริบทแวดล้อมที่คนมันปรับตัวแล้วมันใช้ชีวิต คนจีนใช้ตะเกียบมันก็เป็นบริบทแวดล้อมสังคมของเขาใช่ไหมฮะ คนอีสานเนี่ยจริงๆเราก็ใช้มือปั้นข้าวเหนียวใช่ไหมฮะเราไม่มีหรอกที่ใช้ช้อนส้อมปาดก่อนแล้วก็จิ้มอะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหมฮะสังคมวัฒนธรรมมันก็จะมีบริบทแวดล้อมคนปรับตัวเข้าแวดล้อมอย่างนั้นบริบทอย่างนั้นธรรมชาติอย่างนั้นก็สร้างการอยู่การกินสร้างวัฒนธรรมสร้างระบบความเชื่อขึ้นมามันเป็นความแตกต่าง แบบธรรมดา ใช่ไหมครับมันเป็นความธรรมดามันเป็นความแตกต่างอย่างนี้อยู่แล้วก็อย่าไปมองว่าเฮ้ยมันไม่เจริญมันเสื่อมมันไม่มีวัฒนธรรมไอ้คำว่า civilize civilize มีอารยธรรม civilization มีวัฒนธรรมมีอารยธรรมเนี่ยมันกลายเป็นวาทกรรมสร้างความสูงต่ำ นะไปเหยียดผิวบ้างไปเหยียดชาติพันธุ์บ้างไปเหยียดความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเอเชียเป็นตะวันตกบ้าง ศาสนาก็เช่นเดียวกัน ศาสนามันเกิดขึ้นและมันโตขึ้นในบริบทของของสภาพแวดล้อมระบบความเชื่อทำนองเดียวกันที่แตกต่างกันใช่ไหมฮะในศาสนาคริสต์เนี่ยที่มันโตมาจากโลกตะวันตกมันก็เป็นบริบทแวดล้อมของเขาแบบนั้น นะฮะในเอเชียในพุทธเราก็จะเป็นอีกบริบทแวดล้อมหนึ่งนะฮะ เราไม่สามารถบอกได้ว่าตะเกียบมันเลวอ่ะเช่นเดียวกันเราก็ไม่สามารถไปมองศาสนาอื่นที่มันต่างจากเราว่ามันเลวเหมือนกัน นะครับ นะศาสนา ในแง่หนึ่งมันไม่ได้ต่างกันในฐานะเป็นเครื่องมือที่จะขัดเกลาจิตวิญญาณข้างใน ต่อให้คุณเชื่อในเรื่องของธรรมชาติพื้นๆนะเช่นพระแม่โพสพ นะฮะพระแม่คงคาผีปูตาเจ้าโขกเจ้าป่าเจ้าเขาต่อให้คุณเชื่อธรรมชาติแบบนี้ก็ตามแต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้ามันเน้นเรื่องของการขัดเกลาเช่นเคารพป่าเคารพธรรมชาติ นะเคารพแม่น้ำลำธาร กินข้าวหมดทุกเม็ดนะข้าวร่วงไม่เหยียบย่ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพระแม่โพสพเนี่ยจะลงโทษเรา นะหรือแม้แต่เวลาเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วหรือแม้แต่ทำพิธีบุญบุญคูณข้าวบุญคูณคูณคูณข้าวอะไรเงี้ยบุญคูณลานอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นพิธีกรรมอะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องของแวดล้อมที่คนท้องถิ่นมันสร้าง กันขึ้นมาด้วยความเชื่อด้วยอะไรพวกนี้มันไม่ได้เสียหายมันเป็นเรื่องของการขัดเกลากลับเป็นเรื่องบางครั้งก็เป็นเรื่องดีซะอีกนะฮะหลายครั้งเราเห็นว่าป่ามันอยู่รอดได้เพราะเราเชื่อว่ามีผีอยู่ นะฮะบางครั้งเราเอาความเชื่อเรื่องบวชป่าเอาความเชื่อเนี่ยไปครอบทับป่าเพื่อให้ชุมชนรักษาสิทธิการใช้ป่าสิทธิชุมชนในการดูแลป่าจัดการป่าของตัวเองได้ นะครับเอาพิธีบวชป่าอนุรักษ์ต้นไม้ไว้นะฮะอย่างนี้เป็นต้นบางครั้งมันกลับมีคุณค่านะฮะ เพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยศาสนาหลายๆศาสนาเนี่ยต่อให้เชื่อพื้นๆอย่างที่พูดไปมันก็ไม่ได้ต่างกันในฐานะเป็นเครื่องมือคือหนึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจจิตวิญญาณของคน ถ้าคุณจะดำเนินชีวิตมันต้องมีอะไรยึดเหนี่ยวสักอย่างหนึ่งจริงไหมครับ บางครั้งเวลาเราท้อแท้บางครั้งเราผิดหวังบางครั้งเรา เจอปัญหาในชีวิตเนี่ยมันต้องมีมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างมาช่วยเป็นภูมิวัคซีนตั้งต้านทานในด้านจิตใจและศาสนามาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ นะครับ เช่นเดียวกับอุปกรณ์การกินเราไม่อาจบอกว่าตะเกียบมันดีกว่าช้อนถ้าบริบทของเขาการกินตะเกียบมันก็อร่อยกว่ามันก็กินได้ดีกว่าแล้วก็อิ่มก็เท่ากันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ละศาสนาก็มีเหตุผลในการเกิดขึ้นของตัวเองมีลักษณะเฉพาะแตกต่างไปอย่างที่พูดนะศาสนาที่เชื่อในพระเจ้าก็เหมาะกับสังคมอีกแบบหนึ่งศาสนาที่ของไม่มีพระเจ้าเช่นศาสนาพุทธก็เหมาะกับสังคมอีกแบบหนึ่ง นะครับ สองเนี่ยความเชื่อที่ปัจเจกมีเนี่ยเป็นเสรีภาพ มันเป็นเสรีภาพมันเป็นสิทธิที่เราจะเชื่อ เหมือนกับความคิดอ่ะมันเป็นเสรีภาพมันเป็นสิทธิที่เราจะคิด ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณไปถูกห้ามคิด เนี่ยมันจะรู้สึกยังไงมันเป็นไป